EP 2241 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5612/2567 พนักงานอัยการ จังหวัดกำแพงเพชร โจทก์ นางจอจาน โจทก์ร่วม นายพอสำเภากับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้งสอง ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 32 33 83 264 265 268 และริบของกลาง จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธ ระหว่างพิจารณา นาง จารุวรรณ ผู้เสียหายที่สอง ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ศาลชั้นต้นอนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยที่สองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 264 วรรค 1 265 วงเล็บ ที่ถูก มาตรา 264 วรรคแรก วงเล็บเดิม 265 วงเล็บเดิม เป็นการกระทำอันเป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐาน ปลอมเอกสารสิทธิ์ ซึ่งเป็นกฎหมาย บทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 วงเล็บ ที่ถูก เป็นความผิดหลายกรรม ต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไป ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐาน ปลอมเอกสารกับฐานปลอมเอกสารสิทธิ์ เป็นการกระทำ อันเป็นกรรมเดียว เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐาน ปลอมเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็น บทกฎหมายที่มี โทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุกกระทงละ 1 ปี รวม2กระทงเป็นจำคุก 2 ปี ทางนำสืบของ จำเลยที่2เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ให้กระทงละ 1 ใน 3 คงจำคุกกระทงละ 8 เดือน รวม2กระทงเป็น จำคุก 16 เดือนริบของกลาง ข้อหาอื่นให้ยก และยก ฟ้องโจทก์และโจทก์ร่วม สำหรับจำเลยที่1 โจทก์ร่วมและจำเลยที่ 2 อุทธรณ์ ระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์ภาค 6 จำเลยที่ 1 ถึงแก่ความตาย ศาลอุทธรณ์ภาค 6 มีคำสั่งให้จำหน่ายคดี โจทก์ สำหรับจำเลยที่ 1 ออกจากสารบบความ ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำคุกจำเลยที่ 2 กระทงละ 6 เดือน รวม 2 กระทง ลดโทษให้กระทงละ 1 ใน 3 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 8 เดือน นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่ 2 ฎีกา โดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่ได้ฎีกา โต้แย้งกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า ในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุ ตามฟ้อง จำเลยที่ 2 ก่อข้อความ ในคำขอกู้ยืมเงิน หนังสือกู้ยืมเงิน หนังสือสัญญาค้ำประกันโครงการช่วยเหลือ สมาชิก ที่ประสบภาวะความเดือดร้อน ด้านการเงิน หนังสือยินยอม ให้หักเงินปันผล เฉลี่ยคืน หรือเงินอื่นๆที่พึงจะได้รับจากสหกรณ์ออมทรัพย์ คอควาย และปลอมลายมือชื่อโจทก์ร่วมในช่อง ผู้กู้ยืมเงิน และ ผู้รับเงิน กับกรอกข้อความในคำขอ และหนังสือ กู้เงิน เพื่อเหตุฉุกเฉินแล้วปลอมลายมือชื่อโจทก์ร่วม ในช่อง ผู้ขอกู้ และผู้รับเงินกู้ และปลอมลายมือชื่อโจทก์ร่วม ในการรับรองสำเนาบัตรสมาชิก ออมทรัพย์คอควายของโจทก์ร่วม สำหรับความผิดฐาน ใช้เอกสาร และเอกสารสิทธิปลอม ยุติไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 6 เนื่องจากโจทก์และโจทก์ร่วมไม่ได้ฎีกา ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกา ของจำเลยที่ 2 ประการแรกมีว่า ผู้เสียหายที่ 2 ขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ได้หรือไม่เห็นว่า ปัญหานี้ ศาลอุทธรณ์ภาค 6 วินิจฉัยโดยฟังข้อเท็จจริงว่า โจทก์ร่วมรู้เห็นยินยอมให้จำเลยที่ 2 กรอกข้อความและลงลายมือชื่อ โจทก์ร่วม ปลอม ในคำขอกู้ยืมเงิน หนังสือ กู้ยืมเงิน หนังสือสัญญาค้ำประกันโครงการช่วยเหลือสมาชิก ที่ประสบภาวะความเดือดร้อนด้านการเงิน พร้อมด้วยหนังสือยินยอมให้หักเงินปันผล เฉลี่ยคืนหรือเงินอื่นๆ ที่พึงจะได้รับจากสหกรณ์ออมทรัพย์คอควาย กับ คำขอและหนังสือกู้เงินเพื่อเหตุฉุกเฉิน และโจทก์ร่วม เป็นผู้รับเงินกู้ทั้งสองจำนวนไป โจทก์ร่วมไม่ได้ฎีกาโต้แย้ง ข้อเท็จจริงดังกล่าว จึงยุติไปตามคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ภาค 6 พฤติการของโจทก์ร่วมเช่นนี้ ย่อมถือไม่ได้ว่าโจทก์ร่วมได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลยที่สองดังกล่าว โจทก์ร่วมจึง ไม่ใช่ผู้เสียหาย ซึ่งจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ได้ ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ชอบที่จะแก้ไข คำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยให้ยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ของผู้เสียหายที่สอง แต่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 ไม่แก้ไข จึงเป็นการไม่ชอบ ศาลฎีกาเห็นสมควรแก้ไข ฎีกาของจำเลยที่สองในข้อนี้ ฟังขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกา ของจำเลยที่สองประการต่อไปมีว่า สำเนาบัตรสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์คอควาย ของผู้เสียหายที่สอง เป็นเอกสารสิทธิ์ดังที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 วินิจฉัยหรือไม่เห็นว่า ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าการปลอมสำเนาบัตรสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์คอควาย ของผู้เสียหายที่สอง เป็นความผิดฐานปลอมเอกสาร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 วรรค 1 วงเล็บ ที่ถูก มาตรา 264 วรรคแรก วงเล็บเดิม ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษายืนแสดงว่า ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ยังคงวินิจฉัยว่า สำเนาบัตรสมาชิกสหกรณ์ ดังกล่าว เป็นเพียงเอกสารที่ไม่ใช่เอกสารสิทธิ์ ไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ดังที่จำเลยที่สองเข้าใจในฎีกาที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 พิพากษามานั้นจึงชอบแล้ว ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยที่สองในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของ จำเลยที่ 2 ประการต่อไปมีว่า คำขอกู้ยืมเงิน หนังสือกู้ยืมเงิน หนังสือสัญญาค้ำประกัน โครงการช่วยเหลือสมาชิกที่ประสบ ภาวะความเดือดร้อนด้านการเงิน พร้อมด้วยหนังสือยินยอมให้หักเงินปันผล เฉลี่ยคืน หรือเงินอื่นใด ที่พึงจะได้รับจากสหกรณ์ออมทรัพย์คอควาย กับคำขอ และหนังสือกู้เงิน เพื่อเหตุฉุกเฉิน เป็นเอกสารสิทธิ์หรือไม่ ปัญหานี้เป็น ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้จะมิได้มีการยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบ ในศาลล่างทั้งสอง จำเลยที่สองก็หยิบยก ขึ้นฎีกาได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 วรรค 2 ประกอบมาตรา 225 เห็นว่า แม้นเอกสารการกู้ยืมเงิน2ชุดดังกล่าว จะใช้ถ้อยคำชื่อเอกสารทำนองว่าเป็นคำขอกู้ยืมเงิน และเนื้อหาของเอกสารระบุให้เข้าใจได้ว่า ผู้เสียหายที่1จะต้องพิจารณา คำขอกู้เสียก่อนว่า จะอนุมัติให้กู้ยืมเงินหรือไม่ อันมีลักษณะเป็นคำเสนอตามที่ จำเลยที่2อ้างมาในฎีกาก็ตาม แต่ชื่อเอกสารดังกล่าวก็ระบุด้วยว่า เป็นหนังสือกู้ยืมเงิน กับหนังสือ กู้เงิน และเนื้อหาในเอกสาร ก็มีระบุไว้ชัดว่า ผู้เสียหายที่2ตกลงผูกพันเป็นผู้กู้ และจะชำระต้นเงินพร้อมดอกเบี้ยให้แก่ผู้เสียหายที่1ในฐานะผู้ให้กู้ สอแสดงว่า คู่สัญญาประสงค์ให้ใช้เอกสาร ฉบับเดียวกันนั้นเป็นทั้งคำขอกู้ และสัญญา กู้ยืมเงินในคราวเดียว เป็นหลักฐานแห่งการ ก่อให้เกิดสิทธิและหน้าที่ ระหว่างผู้เสียหายที่1และผู้เสียหายที่2โดยสภาพของเอกสารจึงถือได้ว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ตามบทนิยามของประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 1 อนุ 9 แล้ว ส่วนในขณะที่จำเลยที่2ลงลายมือชื่อปลอม ของผู้เสียหายที่2ในคำขอกู้ยืมเงิน และหนังสือกู้เงินดังกล่าว ผู้เสียหายที่1ยังไม่ได้อนุมัติให้ผู้เสียหายที่2กู้เงิน ดังที่จำเลยที่2อ้างในฎีกา ก็หาทำให้เอกสารการ กู้เงิน กู้ยืมเงิน2ชุดดังกล่าว ไม่เป็นเอกสารสิทธิ์แต่อย่างใด ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 6 วินิจฉัยว่าเอกสารการกู้ ยืมเงิน2ชุดดังกล่าวเป็นเอกสารสิทธิ์นั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยที่2ในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่2ประการต่อไปมีว่าการที่จำเลยที่2กรอกข้อความ และลงลายมือชื่อผู้เสียหายที่2ปลอมในเอกสารการกู้ยืมเงิน2ชุดดังกล่าวนั้น น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหายที่1หรือไม่เห็นว่าการกระทำโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 วรรคแรก เป็นพฤติการประกอบการกระทำ ไม่ใช่ผล ที่ต้องเกิดจากการกระทำเพียงแต่น่าจะเกิดความเสียหาย แม้นจะ ไม่เกิดขึ้นก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว และความเสียหายที่น่าจะเกิดนั้น อาจเป็นความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือความเสียหายอื่นใดอันกฎหมายมุ่งประสงค์จะคุ้มครอง หรือสามารถ พิจารณาได้จากความคิดเห็นของ วิญญูชนทั่วไปก็ได้ ในคดีนี้ ความถูกต้องแท้จริงของหลักฐานการกู้ยืมเงิน ซึ่งผู้เสียหายที่หนึ่ง พึงได้รับความคุ้มครอง เพื่อที่จะสามารถบังคับตามสัญญาเอาแก่ ผู้กู้ได้โดย ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของสัญญา แม้ในขณะจำเลยที่สองก่อข้อความและ ลงลายมือชื่อผู้เสียหายที่สองปลอม ยังไม่มีการนำเอกสารการกู้ยืมเงิน ไปแสดงต่อผู้เสียหายที่หนึ่งก็ดี ผู้เสียหายที่สองมีเจตนา กู้ยืมเงินจากผู้เสียหายที่หนึ่งก็ดี จำเลยที่สอง ไม่ได้รับผลประโยชน์จากการกระทำดังกล่าวก็ดี ดังที่จำเลยที่สองอ้างในฎีกา แต่พฤติการการกระทำของจำเลยที่สอง น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหายที่หนึ่ง ครบองค์ประกอบความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์แล้ว ที่ศาลล่างทั้งสองพิจารณาว่าพิพากษาว่า จำเลยที่สองมีความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์นั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยที่สองในข้อนี้ฟังไม่ขึ้น ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกา ของจำเลยที่สองในประการสุดท้ายมีว่า มีเหตุสมควรรอการลงโทษจำคุก ให้แก่จำเลยที่สองหรือไม่เห็นว่า จำเลยที่ 2 กระทำผิด เนื่องจาก ผู้เสียหายที่ 2 รู้เห็นในการให้จำเลยที่ 2 กรอกข้อความ และลงลายมือชื่อผู้เสียหายที่ 2 ปลอมในเอกสารการกู้ยืมเงิน และผู้เสียหายที่ 2 ก็ได้รับเงินกู้จากผู้เสียหายที่ 1 ตามคำขอกู้ยืมเงิน ผู้เสียหายที่ 1 รับชำระหนี้จากผู้เสียหายที่ 2 ได้ด้วยการหักเงินปันผล ที่ผู้เสียหายที่ 2 มีสิทธิ์ได้รับ และหักเงินเดือนผู้เสียหายที่ 2 ในแต่ละเดือน เพื่อผ่อนชำระหนี้เป็นงวดๆตามข้อตกลงในสัญญากู้ยืมแต่ละฉบับจนครบถ้วนแล้ว พฤติการกระทำความผิดของจำเลยที่ 2 จึง ไม่ร้ายแรงมากนัก เมื่อไม่ปรากฏว่า จำเลยที่ 2 เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน สมควรให้โอกาสจำเลยที่ 2 ได้กลับตัวเป็นพลเมืองดีสักครั้ง ด้วยการรอการ ลงโทษจำคุกไว้ ที่ศาลล่างทั้งสองไม่รอการลงโทษจำคุกให้จำเลยที่ 2 นั้น ศาลฎีกา ไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยที่ 2 ในข้อนี้ฟังขึ้น แต่เพื่อให้จำเลยที่ 2หลาบจำ ให้ลงโทษปรับ จำเลยที่ 2 อีกสถานหนึ่ง พิพากษาแก้เป็นว่า ให้ปรับจำเลยที่ 2 กระทงละ 9,000 บาทรวม2กระทงอีกสถานหนึ่ง เมื่อลดโทษให้กระทงละ1ใน3แล้วคงปรับกระทงละ 6,000 บาท รวม2กระทง ปรับ 12,000 บาท เมื่อรวมโทษจำคุกแล้ว คงจำคุก8เดือน และปรับ 12,000 บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด2ปี นับแต่วันอ่าน คำพิพากษาศาลฎีกาให้จำเลยที่2ฟัง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 ยกคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ของผู้เสียหายที่2นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 6 กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 1 ในประมวลกฎหมายนี้ อนุ 9 เอกสารสิทธิ์หมายความว่า เอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอน สงวน หรือระงับซึ่งสิทธิ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 264 ผู้ใดทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับหรือแต่ส่วนหนึ่งส่วนใด เติม หรือตัดทอนข้อความ หรือแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่แท้จริงหรือประทับตาปลอม หรือลงลายมือชื่อปลอมในเอกสาร โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ถ้าได้กระทำเพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเอกสาร ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 วรรค 2 ผู้ใดก่อข้อความ ลงในแผ่นกระดาษหรือวัตถุอื่นใด ซึ่ง มีลายมือชื่อของผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอม หรือโดยฝ่าฝืนคำสั่งของผู้อื่นนั้น ถ้าได้กระทำเพื่อนำเอาเอกสารนั้นไปใช้ในกิจการ ที่อาจเกิดเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือประชาชน ให้ถือว่าผู้นั้น ปลอมเอกสาร ต้องระวังโทษเช่นเดียวกัน ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 265 ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาท ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 ข้อกฎหมายทั้งปวง อันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิง ให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อ ที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา 195 วรรค 2 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย หรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้นว่า จะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณา และว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้าม มิให้ทำความเห็นแย้ง